เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลกโลกบาดาลโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรราชอันเป็นแกนกลางของจักรวาลและเป็นที่ประทับของพระอิศวรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกแต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่งนามว่านนทพ ที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดา,าที่มา,มาเข้าเฝ้าพระอ,อิศวรัันนต่ีก อาพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านานดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแกขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชรชีผู้ใดก่็มวยชีวิตเพื่อให้ใคร ได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิดเห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานานด้วยพรนี้เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรงถึงทีข้าบาง เทวดาทั่ว <again> ไรนะเจ้านนพบไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นฆ่าเราเทวดาตาเป็นเบือเลยรึรักเจ้าค่ะเจ้านี่ได้ของดีแล้วเหมเิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องขอเชิญพระนารายณ์ไปปรามัน ไม่พบได้เจอกันแต่บางไหนอยากอยู่ใกล้เธอจะได้ไหมควันใจของ 피- 게이... านั้นมีเพียงแค่สองมือไหนเหลยจะสู้ท่านผู้มีสี่มือได้หากข้ามีฤทธิ์มากยอมชนะท่านได้แน่ห <c oughs> ากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองทำได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดหมายเป็นยักษ์สิบเสียนมีมือยี่สิบซ้ายขวาเพาะเหินบนอากาศมีฤทธิ์เพียงไกร แล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย <filter> ์สองแขนสู <motherf uck ers> <bul b venant> ้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักษ์ที่สามโลกเมื่อลมหายใจของนนทกหมดลงจิตของมันก็จุติมาเกิดบนโลกมนุษย์ทันที